โอ้เยสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมในรายการคนเดิมกับฟิลเกมเมอร์นะครับ วันนี้ก็จะมา cast เกมกันต่อ นะครับ ก็อันนี้ก็จะมา cast Eatme ตามที่สัญญาว่าวันเสาร์ผมจะ cast Eatme นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ตอนเที่ยงคืนนะครับ cast อะไรไม่ cast cast ตอนเที่ยงคืนครับ จะมาเล่นให้ดูก็สักหนึ่งตาครับ เนี่ยผมก็กำลังฟักไข่ของ อะไรนะ ป๊อป เดสดี้นะครับ ก็คือปลาปอกปอตัวใหญ่นั่นเองครับ ก็กำลังรอครับ ส่วนเต่าเนี่ยก็กำลังเก็บชิ้นส่วนอยู่นะครับ ใกล้ได้แล้วล่ะ ส่วนของปลาหมึกนะครับร่างแรกใกล้ได้แล้ว แต่ร่างสองนี้ยังห่างไกลความเจริญครับ อ่ะ มาเรื่องกันเลยดีกว่าครับ โอ้ยมีแต่คนเล่นปลาวาฬ ค้างค้างค้าง ไม่รู้ภาพของคุณผู้ชมจะค้างแบบนี้หรือเปล่านะครับ แต่ที่รู้ของผมค้างครับ ช่วงนี้ผมอาจจะยังไม่พูดครับ เพราะผมต้องใช้สมาธิในการเล่น อุ้ยกระตุกกระตุก ปกติไม่กระตุกแบบนี้นะ งงแป๊บกระตุกได้ไง ผมอาจจะเล่นกากนะครับสำหรับคนที่ต้องการโหลดนะครับ โหลดแล้วมาเพิ่มเป็นเพื่อนกันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ ID ไว้ให้ข้างล่างครับ โอ้ย มันแดกแล้ว ถ้าใครต้องการให้ผมเปลี่ยนตารางเวลาของการลงโปเกมอนนะ ก็แจ้งกันได้นะ โอ้ยโอ้ยมัวแต่พูด นี่ครั้งนี้ผมได้ที่19แล้วแน่เลยว่ะ โอ้โห ห่างไกลความเจริญครับครั้งนี้ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดสักเล็กสักน้อยครับ มาเรียบร้อยแล้ว ตัดเวลาไปแป๊บหนึ่งครับเมื่อกี้ เพราะว่าผมไม่เกิดใหม่แล้ว นาที19ที่สุดท้ายเลยเว้ย อุ้ยลดไปตั้งถ้วย9ถ้วยเนี่ย เล่นใหม่ก็ได้ครับ กู้ถ้วยกลับคืนมา ครั้งนี้ไม่แน่นอนว่ะ ที่หนึ่งครับ เอสเปอร์ โอ้โห ปล่อยไม่กูกินอย่างนี้ก็ ลาบปากสิ ผมอยากอีโวเต่าเร็วๆนะครับ อุ้ย โอ้ยโคตรโหด ตัวโคตรใหญ่อะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ได้ที่สอง ที่หนึ่งทำไมได้เยอะจัง โหหลายๆ ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง น้ำน้ำ <laughs> น้ำน้ำ ได้ที่สองนะครั้งนี้ เควสสำเร็จครับ ว้าว เย่ได้ต่อครับ อ๋อสำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงนะครับสำหรับ เจ้านี้ เมื่อผมได้วิวัฒนาการร่างเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ไปกันก่อนครับ สวัสดีครับ หลายๆคนอาจจะงงกันนิดเล็กน้อยนะครับ เรื่องการไอ้นูนะครับ ลงรายชื่อในบัตรทูนะครับ ผมขอย้ำครับ แต่ละรายชื่อลงได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ลงเกิน2ครั้งผมตัดสิทธิ์ครับ ผมขออ่านคอมเมนต์ก่อน ก็นะวิธีการรับก็แค่พิมพ์ตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปเลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้กดติดตามช่องผมครับ และกดไลค์ พร้อมกดแชร์ด้วยก็ได้ครับเนี่ย ถ้าเกิดใครทำอย่างนี้ได้ครับ สุดยอดครับ แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ใครทำมากกว่า2อย่างอย่างเช่น พิมพ์อีกอย่างหนึ่ง ผมก็จะตัดสิทธิ์ของคนนั้นออกนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนครับ สวัสดีครับ